ยินดีต้อนรับท่านคณะกรรมการทุกท่านเข้าสู่การประเมินคุณภาพภายใน ผลการประเมินคุณภาพภายในสถานศึกษาประจำปีการศึกษา 2565 โรงเรียนบ้านบ่อรัง โดยมีข้อมูลพื้นฐานของโรงเรียนดังนี้ โรงเรียนบ้านบ่อรังตั้งอยู่เลขที่ 111 หมู่ 2 ตำบลบ่อรัง อำเภอวิเชียรบุรี จังหวัดเพชรบูรณ์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต 3 มีพื้นที่ 35 ไร่ 1 งาน 46 ตารางวา เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 จนถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 บริบทของชุมชนบ้านบ่อรัง ผู้ปกครองส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม และรับจ้างทั่วไป นับถือศาสนาพุทธ มีแหล่งเรียนรู้ที่สำคัญคือ วัดโพธิ์ทอง วัดภูศรีสวรรค์ วัดป่าบ่อรัง วัดคลองม่วง อนามัยบ่อรัง ผู้บริหารคนปัจจุบันคือ นางณการดาแคว้นน้อย รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน มีจำนวนครูและบุคลากรทั้งหมด 20 คน และนักเรียนจำนวน 232 คน วิสัยทัศน์ของโรงเรียนคือ โรงเรียนบ้านบ่อรังมุ่งพัฒนาผู้เรียนตามปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และบริการจัดการอย่างมีคุณภาพโดยร่วมมือกับองค์กรเครือข่าย อัตลักษณ์ของโรงเรียนคือ ยิ้ม ไหว้ ทักทาย แต่งกายเรียบร้อย มีผลงานดีเด่นด้านครูผู้สอนระดับชาติได้แก่ รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 1 ครูผู้ฝึกซ้อมการแข่งขันวาดภาพระบายสี ประเภทบกพร่องทางสติปัญญา ระดับมัธยมศึกษา สังกัดสพม.เพชรบูรณ์ รางวัลการเข้าร่วมครูผู้ฝึกซ้อมการแข่งขันหุ่นยนต์ระดับพื้นฐาน ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 สังกัดสพป.เพชรบูรณ์เขต 3 รางวัลเหรียญเงิน ครูผู้ฝึกซ้อมการแข่งขันคีตะมวยไทย ระดับมัธยมศึกษา สังกัดสพม.เพชรบูรณ์ ผลงานดีเด่นด้านผู้เรียนระดับชาติได้แก่ รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 1 การแข่งขันวาดภาพระบายสีประเภทบกพร่องทางสติปัญญา ระดับมัธยมศึกษา สังกัดสพม.เพชรบูรณ์ รางวัลเข้าร่วมการแข่งขันหุ่นยนต์ระดับพื้นฐาน ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 สังกัดสพป.เพชรบูรณ์เขต 3 รางวัลเหรียญเงินการแข่งขันคีตะมวยไทยระดับมัธยมศึกษา สังกัดสพม.เพชรบูรณ์ ผลการประเมินคุณภาพภายในสถานศึกษาอยู่ในระดับดีเลิศ โดยแบ่งออกเป็นระดับปฐมวัย และระดับขั้นพื้นฐาน ดังต่อไปนี้ ผลการประเมินคุณภาพภายในสถานศึกษาระดับปฐมวัย ได้แก่ระดับดีเลิศ โดยแบ่งออกตามมาตรฐานดังนี้ มาตรฐานที่ 1 คุณภาพของเด็ก ระดับยอดเยี่ยม เด็กมีพัฒนาการทางด้านร่างกายแข็งแรง มีน้ำหนักและส่วนสูงตามเกณฑ์ เคลื่อนไหวร่างกายคล่องแคล่ว มีสุขนิสัยที่ดี ร่าเริงแจ่มใส แสดงอารมณ์ความรู้สึกได้เหมาะสม เข้าร่วมกิจกรรมต้านภัยยาเสพติดของโรงเรียน กิจกรรมการอบรมดูแลสุขภาพตนเอง มีการช่วยเหลือแบ่งปัน ซื่อสัตย์สุจริต ยิ้ม ไหว้ ทักทาย มีความสุขและสนุกกับการเรียน เช่น ศิลปะ ดนตรี และการเคลื่อนไหว โดยผ่านกิจกรรมร้องเล่นเต้นรำ รู้จักการประหยัดพอเพียง มีส่วนร่วมในการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อม กิจกรรมอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่น การเวียนเทียนเข้าพรรษา การทำบุญใส่บาตรในวันสำคัญ การร่วมกิจกรรมจิตอาสากับชุมชน วัด และองค์การบริหารส่วนตำบลบ่อรัง เด็กกล้าพูด กล้าแสดงออก รู้หน้าที่รับผิดชอบ สนทนาโต้ตอบและเล่าเรื่องให้ผู้อื่นเข้าใจ ตั้งคำถามในสิ่งที่ตนเองสนใจหรือสงสัย และพยายามค้นหาคำตอบ มาตรฐานที่ 2 กระบวนการบริหารและการจัดการ ระดับดีเลิศ โรงเรียนมีครูประจำการที่จบการศึกษาปฐมวัยเพียงหนึ่งท่าน มีการส่งเสริมและพัฒนาความรู้ความสามารถด้านวิชาชีพแก่ครูและบุคลากร ให้มีความรู้ความสามารถในการจัดประสบการณ์ และนำมาจัดประสบการณ์การเรียนรู้ในชั้นเรียน จัดสภาพแวดล้อมทางกายภาพที่เอื้อต่อการเรียนรู้อย่างมีคุณภาพ และจัดระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ เพื่อสนับสนุนการบริหารจัดการเพื่อการจัดการเรียนรู้ ได้แก่ จัดให้มีอุปกรณ์ของเล่น ของใช้ เครื่องนอน เครื่องอำนวยความสะดวกต่างๆ ให้เพียงพอกับเด็ก มีห้องคอมพิวเตอร์เพื่อให้เด็กได้ศึกษาหาข้อมูลออนไลน์ และมีสื่อการสอนเพื่อการเรียนรู้ให้เหมาะสมกับการทำกิจกรรม มีการวางแผนพัฒนาการจัดการศึกษาที่สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ เป้าหมาย พันธกิจ และนำไปสู่แผนปฏิบัติงานประจำปี โดยมีคณะกรรมการร่วมกันวางแผนบริหารจัดการ ปฏิบัติงานตามแผนที่วางไว้ พร้อมทั้งมีการติดตามตรวจสอบประเมินผล และปรับปรุงพัฒนางานอย่างต่อเนื่อง มาตรฐานที่ 3 การจัดประสบการณ์ที่เน้นเด็กเป็นสำคัญ ระดับดีเลิศ จัดกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ โดยการกระทืบเท้าและปรบมือตามเสียงกลองเป็นจังหวะ การยกมือหรือชูมือตามเสียงเพลงและเคลื่อนตัวไปรอบๆทิศ การวิ่งไปทั่วบริเวณโดยไม่ให้ชนกันเพื่อให้เด็กได้ประสบการณ์ตรง การเล่นกับอุปกรณ์กีฬา การเล่นเครื่องเล่นสนาม เพื่อส่งเสริมพัฒนาการด้านร่างกายที่เหมาะสมตามวัย การทดลองวิทยาศาสตร์ บ้านวิทยาศาสตร์น้อย การเล่านิทาน การท่องคำคล้อง การร้องเพลง และการเล่นบทบาทสมมุติ จัดประสบการณ์การเรียนรู้นอกห้องเรียน โดยการไปทัศนศึกษา โรงภาพยนตร์เมเจอร์ สาขาบิ๊กซีวิเชียรบุรี การเรียนรู้รายกลุ่ม เพื่อก่อให้เกิดความมีน้ำใจ ความสามัคคี การแบ่งปัน และการรอคอย จัดบรรยากาศในชั้นเรียนที่ส่งเสริมความสนใจให้แก่ผู้เรียน มีสื่อการเรียนรู้ที่หลากหลาย เอื้อต่อการจัดประสบการณ์การเรียนการสอน การประเมินพัฒนาการของเด็กปฐมวัย นำผลการประเมินไปพัฒนาศักยภาพของเด็ก และพัฒนาการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ในชั้นเรียน ผลการประเมินคุณภาพภายในสถานศึกษาระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้แก่ระดับ ดีเลิศ โดยแบ่งออกตามมาตรฐานต่างๆ ดังนี้ มาตรฐานที่ 1 คุณภาพของผู้เรียน ระดับ ดี ในด้านผลสัมฤทธิ์ทางวิชาการของผู้เรียน ผู้เรียนมีความสามารถในการอ่าน การเขียน การสื่อสาร และการคิดคำนวณ ระดับดีขึ้นไป ร้อยละ 85.28 ผู้เรียนทุกระดับชั้นมีนิสัยรักการอ่าน โดยเขียนสรุปความรู้ที่ได้จากการอ่านบันทึกลงในสมุดบันทึกรักการอ่าน เพื่อพัฒนาความสามารถในด้านการอ่าน การเขียน การสื่อสาร มีโครงการพัฒนาการเรียนการสอนภาษาไทย และส่งเสริมเอกลักษณ์ไทย ส่งผลให้ผู้เรียนมีความสามารถด้านการพูด การอ่าน การเขียน จัดประเมินการอ่าน เขียน คิดวิเคราะห์ จากบันทึกรักการอ่าน นำเนื้อหาที่อ่านมาแยกแยะข้อมูล สรุปประเด็น และข้อคิด บันทึกลงในสมุดบันทึก สามารถใช้เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารผ่านกระบวนการจัดการเรียนการสอน มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรวมแต่ละรายวิชาตั้งแต่ระดับ 3 ขึ้นไป ร้อยละ 77.24 เป็นไปตามเกณฑ์ที่สถานศึกษากำหนด มีกิจกรรมที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนได้เลือกเรียนตามความถนัดและความสนใจ เพื่อเป็นพื้นฐานในการตัดสินใจประกอบอาชีพ ด้านคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน ผู้เรียนร้อยละ 89.34 มีคุณลักษณะและค่านิยมที่ดีตามที่สถานศึกษากำหนด มีความรักชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ ผ่านกิจกรรมหน้าเสาธง กิจกรรมอบรมสุดสัปดาห์ กิจกรรมวันแม่แห่งชาติ มีความซื่อสัตย์สุจริต ผ่านกิจกรรมวันต่อต้านคอร์รัปชันสากล มีวินัย ผ่านกิจกรรมทำความสะอาดห้องเรียนและบริเวณโรงเรียน แต่งกายถูกระเบียบของโรงเรียน ทำตามข้อตกลงของห้องเรียนและระเบียบของโรงเรียน ส่งเสริมความภูมิใจในความเป็นไทยผ่านกิจกรรมประเพณีของชุมชน มีการจัดกิจกรรมวันสำคัญ เช่น กิจกรรมวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา โครงการคุณธรรม โครงการเข้าค่ายพักแรม ลูกเสือเนตรนารี ยุวกาชาด ผู้เรียนได้รับการส่งเสริมสนับสนุนทางการรักษาสุขภาพทางกาย สุขภาพจิต อารมณ์ สังคม แสดงออกอย่างเหมาะสม เป็นไปตามเกณฑ์ของกรมพลศึกษา และมีน้ำหนักส่วนสูงตามเกณฑ์ของกระทรวงสาธารณสุข โดยได้รับการตรวจสุขภาพจากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล มีกิจกรรมนักเรียนจิตอาสาบำเพ็ญประโยชน์ที่วัด ช่วยชุมชนผูกผ้าในงานต่างๆ มาตรฐานที่ 2 กระบวนการบริหารและการจัดการ ระดับ ดีเลิศ โรงเรียนมีกระบวนการบริหารจัดการ กำหนดเป้าหมาย วิสัยทัศน์ และพันธกิจที่ชัดเจน สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษา มีการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา บุคลากร ครู เพื่อร่วมกันวิเคราะห์จนได้แนวปฏิบัติแผนปฏิบัติงานของโรงเรียน มีการจัดการเรียนการสอนโดยมุ่งเน้นความต้องการของชุมชน ท้องถิ่น และหน่วยงานต้นสังกัด มีโครงสร้างการบริหารงานเป็น 4 ฝ่าย พัฒนางานแบบมีส่วนร่วมอย่างมีประสิทธิภาพ จัดทำหลักสูตรสถานศึกษาที่สอดคล้องกับหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน และสนองความต้องการของชุมชน พร้อมทั้งมีการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ พัฒนาสื่อการเรียนการสอน ยกระดับคุณภาพผู้เรียนทุกกลุ่มเป้าหมาย มีโครงการพัฒนาครูให้มีความเชี่ยวชาญตามกลุ่มสาระการเรียนรู้ และจัดให้มีชุมชนแห่งการเรียนรู้เพื่อพัฒนางานอย่างเป็นระบบ ปรับปรุงห้องเรียนให้เป็นห้องเรียนคุณภาพ ปรับปรุงภูมิทัศน์และความสะอาด โดยใช้กิจกรรมโรงเรียนปลอดขยะ และโรงเรียนคุณธรรมในการขับเคลื่อน และมาตรฐานที่ 3 กระบวนการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ระดับ ดีเลิศ ครูจัดการเรียนรู้ที่มีกิจกรรมผ่านกระบวนการคิด และเน้นให้ผู้เรียนได้ปฏิบัติจริงตามมาตรฐานการเรียนรู้ ตรงตามตัวชี้วัดของหลักสูตรสถานศึกษา จัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลายตามความถนัดและความสนใจของผู้เรียนแบบ Active Learning ออกแบบการเรียนรู้ที่ใช้สื่อเทคโนโลยีและแหล่งเรียนรู้ รวมทั้งภูมิปัญญาท้องถิ่นมาใช้ในการจัดการเรียนรู้ จัดกิจกรรมจากแหล่งเรียนรู้ภายนอกและภูมิปัญญาท้องถิ่น เช่น โครงการทัศนศึกษาและแหล่งเรียนรู้เพื่อให้ผู้เรียนได้รู้จักแสวงหาความรู้และได้รับประสบการณ์ด้วยตนเอง ผู้เรียนได้มีโอกาสเสนอแนวคิดและแสดงความรู้ความสามารถ ครูให้คำชื่นชม ให้กำลังใจ ประเมินผลการเรียนรู้อย่างหลากหลาย มีกระบวนการนิเทศภายในโดยผู้บริหารสถานศึกษา หัวหน้ากลุ่มสาระ นำผลสะท้อนจากการนิเทศมาวิเคราะห์เพื่อวางแผนในการพัฒนาต่อไป
ทองเหลืองแดงเป็นสิ่งที่เราภาคภูมิใจ